ดูดิ
โอ้ยมาแล้วอ๋ออันนี้เราให้อาหารได้ไหมนะ
จ้างมาดู
เราให้ตอนไหนอะ
ตัวนี้
เฮ้ย
ว้าว่ะ
เฮ้ยมันชนกันเมื่อกี้
กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
ค่ะใหญ่จังหนูอย่าไปอยู่ใกล้มากอูฐตัวใหญ่จัง หนูยืนตรงนี้
ถ้ามันที่
ใช่มันขี้อยู่ พี่อูฐอื้ออยู่
เหมือนที่เลยเนี่ย
จริงๆนะเนี่ย
อูฐจริงๆเลย เราไปทางไหนอะ เราไปทางไหน
กินน้ำ
พี่เน่ไป เราอยู่ที่ไหนอะป๊า เราอยู่ที่ไหนเรามาดู บิบูโก Coffee mini zoo อ๋อเหรอ อ่ะเราไปโซนร้านกาแฟก่อน ถามเขาที่ห้องน้ำอยู่ไหนหนาวปวดฉี่ เฮ้ย ฮะ พี่อูดเปล่า เอาอะไร สงแสบเอาอะไรมีมีอาหารสัตว์ สงแสบเอาอาหารสัตว์ไปไหม มีอาหารสัตว์แล้ว
จะเอาอาหารสัตว์
เออ แม่ก็หิวเหมือนกัน
จัดเลย
นี่ไงอาหารสัตว์อยู่กับพี่นี่
แล้ว ขออาหารสัตว์เลย
อาหารสัตว์เลยเหรอ อืม อืมอืมร้านกาแฟน่ารักมาก แอบนั่งก่อน ข้างหลังไงเขาบอกข้างหลังตรงไหนอะ โอเค <laughs> เอาทำไมยิ้มหล่อ ฮะ พี่เน่ ของฮับได้อะไรนะ
ขายกาแฟ
ให้คาบีบาร่าใช่ไหมให้อูดด้วยใช่ไหม เออเดี๋ยวของของพี่เน่เราของพี่เน่เฮ้ยตัวอะไร
สิบที่อยู่ใน
ฮะ เอาไปเด็กๆอ๋ออันนี้คือทางเข้า
เข้าไปข้างใน
โอ้บลูโกกาเด้น
ก่อนมันอยู่ข้างนอกนะตอนนี้เขาทำอยู่ข้างในแล้วเป็น mini zoo เลย
อ๋อเหรอ เอาไป
ดูดิ
เฮ้ยมันเห็นอย่างนี้เลยเหรอ
มีแต่ตัวแปลกๆที่เนี่ย
เฮ้ย
หนูแค่เหรอ
มันเห็นอย่างนี้เลยเหรอจ้าง
ดูแลคุณ จะมีเมียแคทด้วย
จ้าง ครับ
เขาบอกว่าให้กินเค้กข้างในนี่คือไหนเค้ก
ข้างในนู่นครับ
นู่นนู่นนู่น
เราเดินดูก่อน
อ่ะเราเดินดูก่อนเราเดินอ้อมก่อน
เราไปพักเนาะ
อืม
ที่นี่จะมีแต่สัตว์แปลกๆเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยดู ดูนก พี่เน่ไปลุยเรา
จริงๆเราไม่ต้องไปแวะอันนั้นก็ได้น้องมาอันนี้ได้
ตอนแรกพี่แนทจะพามานี่ก่อน โอเคเอาไปไปดู
เดินใจไปมีม้าด้วยเห็นไหม
เอออ่าไป หาว่าไงหาว่าไง ป๊าป๊าถือ
ทำตัวเขาเขาไม่
อะไร
ห้อยคอไว้เห็นเมื่อกี้เลย
เดี๋ยวดูให้คาปิบาร่าโอเคไหม
ไป
อ่าไป
ไปเราเดินไป
ไปห้อยเหมือนพี่เลยเห็นไหมห้อยเหมือนพี่แน่
โอเค โอเค
ดูแรคคูนไหม
ตัวนี้ไหมดูไหม
โอเคพี่เน่พี่เน่มาดูนี่ก่อน
มาดูแรคคูนก่อนนะ อันนี้แรคคูนใช่ไหม หรือว่าเรียกว่าตัวอะไร อันนี้เรียกว่าตัวอะไรไม่คุ้นเลย
พี่เน่
พี่ก็ไม่คุ้นแล้วลูก
อุ้ยดูนกสิ
หางเหมือนชะมด
เหมือนจะ
มาแล้ว
เออแล้วก็หางมันเล็ก
ใครมาแล้ว ใครมาแล้วพี่เน่อย่าไปอยู่ใกล้มาก
ด้วย
พอแล้ว เฮ้ยสวัสดีเราชื่อเนเน่
เนนี่
เราชื่อเนเน่
เนนี่ เราชื่อเนนี่
เธอชื่ออะไร
เราชื่อเนนี่
อะไรพอแล้วเราเราชื่อเนเน่
เราชื่อเนนี่
พี่เน่ พี่เน่บอกนี้เราชื่อเนเน่
มีชื่อในนั้นน่ะน้องซันน้องกุชชี่ น้องกุชชี่น้องพัดจ๋า เอ้ยมันล่าหรือเปล่าลูก
แล้วเธอไม่พูดคำอื่นเหรอ
ชื่ออะไรลูก
เธอพูดคำอื่นด้วยได้ไหม
จะพูดคำเดียวไม่ได้อะ
เฮ้ยพี่เน่เขาบอกว่าอะไร
พอแล้ว
ทำไมพอแล้วอ่ะ ฮะมาใกล้ๆดิ เฮ้ย
นี่
นี่ฮะชอบตัวนี้ชอบตัวนี้
ทำไมนายไปเดิน
โอ้ยตัวมันเริ่มเลยลูก
ชอบครับเลย จะขี่ว่ะนี่ขี่ได้ไหม
เออ ทางพี่นกว่าอะไร
ขี่ได้ไหม ไม่เห็นชินจัง
พอแล้ว
ทำไมพี่นกบอกว่าพอแล้วอ่ะเน่ไปขออะไรพี่นกอ่ะ
ขี่ไง แบบถ่ายรูปเขาเยอะอย่างนี้เหรอ
หนูขอนกกระติบ
ขอ
พูดเอง
อ๋อมันจำคำอ่ะไปเด้อ
แล้วอื่นเขาก็พูดครับแต่แต่แต่พูดคำนี้เป็นหลัก
ไม่ชอบให้ถ่ายรูปใช่ไหม
เออ
พอแล้วพอแล้ว
ตื่นเต้น
โอ้ยหุยอัพตื่นเต้นครับตื่นเต้นแล้วพี่เน่อะ
เต้น อุ้ยนกกระจอกเทศเดินมาแล้ว
เดินตามฮับมาแล้วจากประเทศอ่ะ
ฮะมันตัวอะไร
โอ้ยต้องเจ้าของไง
พี่เน่มันตัวอะไร
น่าจะเจ้าของ
เนาะ โอ้
อืม
เปิดประตูมาก็โอ้สัตว์เลี้ยงของฉันอะไรอย่างนี้เนาะ
อ๋อ
ใช่นี่สัตว์เลี้ยงของเขาทั้งหมดเลย
มาดูดิ
โอ้ยมาแล้วอ๋ออันนี้เราให้อาหารได้ไหมนะ
จ้างมาดู
เราให้ตอนไหนอะ
ตัวนี้
ว้าว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมันชนกันเมื่อกี้
ให้อะไรได้บ้าง
อ๋อที่ดับนำมาให้ได้เลยใช่ไหมอ่ะ
อ๋อถุงนี้ถุงแครอท ถุงแครอทให้ได้เลยครับให้ไหม เอาแครอทให้ได้
เอาถุงแครอท
แต่เรานกกระจอกเทศนะโอ้ยมันยื่นหน้ามาแล้ว
พี่เน่เออเอามาทั้งอันเลย
เข้าไปหรือเข้าไปได้
พี่เน่
เข้าไปได้ลูก
เดินเข้าไปเดินเข้าไปใกล้ๆ
อุ้ย
อุ้ยมาเต็มเลยดูดิ
ป้าไปยืนใกล้ลูก
ดังดูสิ
ไปยืนใกล้ลูก
นี่อีกอ่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวมันกัดมือลูกไปยืนใกล้ลูก
มามา
นกกระจอกเทศมันแหบอยู่เด้อ
เออ
นกกระจอกเทศกินอะไรได้ กินอะไรได้
แครอทกินได้อยู่
ถามเขา
อ่ะ
นกกระจอกเทศกินอะไรครับ กินเหมือนกันอ๋อ แต่ว่ากินได้หมดเลย
ให้ม้า
โอ้
ให้ตัวไหนลูก
ให้ม้าน่าจะปลอดภัย
มีตัวเล็กมาด้วยมีตัวเล็กมาด้วย
ให้ม้าดีกว่าให้ม้าดีกว่าปลอดภัยกว่านกกระจอกเทศน่าน่าน่าจะแบบ
นกกระจอกเทศเหรอ
ทำไมอ่ะ อ้าว
อุ้ยป้าก็เพิ่งเคยให้นกกระจอกเทศเนี่ย
<laughs> ป้าจะดุ้งตื่นเลย
ป้าไม่เคยให้อาหารอุ้ยมาด้วย
อ่ะป้าดึงเลยอ่ะ
อ่ะครับยื่นให้ให้นกกระจอกเทศไหมอ่ะอ่ะให้เร็วๆเขา
นะ
โอ้ยมีพี่กวางด้วยนั่นน่ะพี่กวาง
ไม่มีไม่ต้องมามองหน้าสิ
จะไปที่กวางอ่ะ
พี่กวางเหรอ
กวางกินอะไรเหรอทีนี้
พี่กวางกินได้หมดนั่นแหละ
ไปดูไปดู
อ่ะพี่เน่ให้เลยพี่เน่ให้แครอทเลยลูก
อ่ะให้ม้าก่อนไหมให้
พี่เน่เข้ามาสิลูก
ให้ตัวเล็กตัวเล็ก
ให้นกเทศ
พี่เน่ให้เลยให้เลยให้แครอทเออยื่นเลยยื่นเลย
ให้เลยสิครับ
โอ้ยมาเต็มเลยโอ้อย่างเยอะเลย
พี่เน่ให้ไปตัวหนึ่ง
ให้ตัวไหน นี่ไงให้ตัวน้อยนี่
เออพี่เน่เก่งมาก
ผมยึดคอมาได้เลย
โอ้โหออกมาทั้งตัวเลยลูกนี่นี่แม่จับได้ด้วย อันนี้แพ้ ใช่นี่แพ้ ให้จับเพศไหม
จางจางเดินตามป้ามาทางนี้มีพี่กวางมาให้พี่กวางกันดีกว่า
พี่เน่เก่งมาก
ตามป้ามา
นี่พี่กวาง
ไม่มีตัวเล็กด้วย
นี่พี่ม้าพี่กวาง
มีพี่กวางมีพี่กวางพี่กวางวิ่งหนีไปแล้ว
นี่ไปไปนู่นกวางอยู่นู่น
พี่กวางกินไหมพี่กวางกินอะไรอะเราอะ
เอาพี่เน่พี่เน่ไม่โยนไม่โยนอย่างนั้นนะลูก
กินไหมพี่กวาง
นู่นนะ พี่กวางกินได้ให้พี่กวางกิน
ไหมพี่กวาง กวางกินอะ
หมดสุดเขตแค่นี้เนาะ
มีข้างในอีกครับมีข้างในอีก
อุ้ย พี่ม้ามันดันเลยอ่ะ
กวางเลยอ่ะนั่นไงกวาง
กวางจะได้กินไหมเนี่ยกวาง
พอแล้วอะไรก็พอแล้ว
เราเดินไปดูข้างในก่อนไหม
อ่ะไปเดินไปดูข้างในกันฮะไป
ไปต่อ
เดี๋ยวมีอีกปะ
เผื่อมีอีกเราก็ไม่รู้ผมก็ไม่เคยมา
โอ้โหเยอะมากเลยทุกคน
เขาก่อนมามันไม่ใช่แบบเนี้ย
โอเค เขาก่อนมันเป็นแค่สัตว์สตาฟแล้วก็สัตว์เล็กๆน้อยๆ
เอาไปแล้วก็ไปกวาง
ป้าให้มันกิน นกกระจอกเทศหัวมันใหญ่ป้ากลัวนกกระจอกเทศ
ไปไปข้างในต่อเลี้ยวขวา
เอาไป มันพูดว่าอะไรแล้ว
พอแล้ว
ทำไมบอกพอแล้วอ่ะลูกฮะ
พอแล้ว
เฮ้ยทางนี้มีตัวอะไรลูก
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
พอแล้ว
ตัวอะไรลูก
เหมือนตัวนั้นไหมที่เขา
พอแล้ว
หน้าไม่เหมือนกันนี้อันนี้จะ
เล็กคูณแล้วล่ะตามันเป็นแบบ
ไม่ใช่แรคคูน
พอแล้ว
เออ
พอแล้ว
อะไร
แล้ว
เฮ้ย
มึง
เฮ้ยจัง
อุ้ยเต็มเลยอ่ะ
ที่นี่ดู
ต้องไปขาย
โอ้ยมีเสือด้วย
เฮ้ย พี่นี่
สโน สุนัขจิ้งจอกนี่ไง นกกระสากับหมาจิ้งจอกนี่ไง
พี่ตโน
นี่แหละหมาจิ้งจอกที่อยู่ในนิทานนกกระสา
หมายจิ้งจอกจริงๆนะนี่
บ้าจิ้งจกขับขาดแล้ว
นั่นไงหมาจิ้งใช่นกกระสากับหมาจิ้งจอก
ก็จะ ก็จะขับบ้าบ้าจิ้งจกนะ
โอ้ยจริงหรือเปล่า
อืม
ไปดูไปดูพี่เสือดาวพี่เสือแมวแมวอุ้ย
อุ้ยเขาให้เป็นเป็นเนื้อเลย เขาให้เนื้อเนื้อหมูมั้งนั่นน่ะ
จังจัง
เอาไปดูพี่ ดูใกล้ๆดูใกล้ๆได้ลูก
อืมเหม็นฉี่มันมากเลยอะ โอ้
แมวแมวตัวใหญ่
แมวป่าเหรอ
ไม่กลัวมากมากเลยอ่ะหนูจะบอกว่ามันอ่ะ
จัง เหม็นฉี่มันมากเลย
กินตัวคน
จริงหรือเปล่า
ถ้าคนเข้าไปอ่ะ
โอ้มันเป็นยังไงเล่าจีเอา
มันจะกินเนื้อคนได้
จริงหรือเปล่า เฮ้ย
มันเขาให้เนื้อหมูนั่นน่ะ
เฮ้ยเอาไปแล้ว
แม่ตีมันนะ
ไปต่อ
โอเค
มันจะเสีย
โอเค เหม็นฉี่มันมากเลย พี่เต่าตัวน้อย
มีอะไรต่อ นี่มีอะไรอ่ะเต่า นั่นไงมาแล้วเต่า
เต่าน้อย
ครับมาดูตัวอะไรรออยู่ในห้อง เดี๋ยวเพิ่งเปิดนะหนูอย่าเพิ่งเปิดนะ
เฮ้ยแมว
นี่มีตัวมีตัวอะไรรออยู่อยู่ในห้อง
แมวกับหมา
พี่เนจะเข้าเหรอ
ไปยืนดูยืนดูมีตัวอะไรอยู่ในห้อง
ใครจะเข้าอ่ะแม่
อืม
นั่นแหละแมวอะไรยืนรอหนูอยู่
เหรอ ไม่เคยอันเดียวอ่ะ
อยู่ไหม
พี่เน่ไม่กล้าเข้าหรอก
กล้าเข้าไหมลูก
ใครจะเข้าอ่ะ
ชอบจะตายนี่ ชอบลูกผีทำไม่กล้า
ครับเข้าไหม
ไป ชอบไหม
ครับเข้าไหม
ช่วยด้วย
ไม่ค่อยทำไมอ่ะ
กลัว
กลัวอะไร
เดี๋ยวมาตอแหละ
เข้าไปได้นะลูก
ไม่ได้
เนี่ยพอพี่บอกกลัวกลัวเฉย
กลัว
ตรงไหน
กลัว
เดินวนดูก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อย มันไม่ได้ใหญ่หรอก
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
นี่เดี๋ยววันหลังคนนี้ต้องแข่งเที่ยวคนเดียวเลย
ตัวอะไรลูก ไม่ตัวอะไรลูกมันแงะ
แทงกันลูกแม่ที่สองก็
เทียนหอม
ไม่รู้
เฮ้ยจัง
นี่ลูกล็อกเก็ต
จังดูนี่มาให้อาหารสัตว์มาเร็ว
เล็กคูนเลย
จังมาให้เร็ว
ถ้าตาเป็นแบบนี้เป็นเล็กคูนตาเป็นแว่นอ่ะนี่ไงแพะมี
อุ้ย
เอามา
แพ้เต็มเลย
นี่คาเมบาร่าไปตรงนู้น
คาปิบาร่าอยู่ไหน
เดินอ้อมทางนู้นอ่ะ
อ่าอ่าให้แพะอีกไหม หันให้แพะไหม
พี่เน่มันกินได้เหรอข้าวโพดอ่ะ
อุ้ย
มันแข็งไปนะ
อ่ะ
ตัง
นี่ไงเอาให้แพะ ยื่นเลยยื่นเลย
ไม่ได้
ไม่ไม่ไม่กลัวนะ
ไม่กลัวอ่ะไม่กลัว
ไม่กลัวฮับจะกลัวทำไมฮับเป็นคนเก่ง
ครับ
เป็นไรอ่ะ
ลุงเจอคาปิบาร่าแล้ว
ไปอ่ะ
มีบาร่าไหม
ให้นี่ให้ตัวนี้เนี่ย
ตังยังไงจะเดินไปใกล้นะ
ตัวนี้
อืมตัวนี้
อีกไหม
ชอบให้อาหารสัตว์
ทำไมฮับเก่งจังเลย
แค่แค่แค่หลอดเอาไป
แล้วต้องถามพี่ก่อนว่ากินอะไร
โอเค
แค่หลอด
เดินเดินเข้าไปเข้า
ให้ให้ดีๆให้
เดินเข้าไปได้ลูก ลงมานี้ลงมานี้
อะโยนลงไป
อย่าอย่าให้โดนมันนะ
มาทางนี้สิมาได้ สูงนะก้าวดีๆ โอ้เข้าไปได้เลย ไป เข้าไปไหมล่ะเดี๋ยวฝากน้ำไว้นี่เดี๋ยวนะ
แค่หลอดดูข้างบน
หนูไม่เข้าไปเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮับจะลงไปเหรอ
ครับมันลงไปให้ใกล้ๆได้
ทำลงได้ เพราะว่าตอนที่ไปที่นู่นน่ะ ลงไปเล่นไปจับเลย
พี่เน่ไปกับน้องกับป้าดิป้าวางแก้ว
ไม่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 
ไม่ต้องเอ
ไอเจ็บ
พี่เน่จะโยนทำไมน้องไปข้างล่างอ่ะเดี๋ยวมันจะโดนน้องไง
นี่นี่นี่
โอ้ยเดี๋ยวมากินที่มือเลย
นั่นคือไกลๆหน่อย
จางจางไม่โยนมานี่มา
ไม่กลัว
ไปให้แพ้ไหมลูกไป
สี่ตัว
แม่โยนแม่ต้องโยนตรงนู้นลูก อ่า
อืม
โยนตรงนี้เขาจะไม่กินเพราะว่าเขากินที่
โดนโดนข้างบนอ่ะ
ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวมันห่วงลูก
โดนโดนโดน
ไม่โยนลูกไม่โยน
โดนโดน
โนโน
ไปดูลูกที
อยู่ตรงนี้แหละลูก อยู่ตรง
มาแล้วนู่นไงพี่กวางน้อยลูก มาเร็วพี่เน่มา อ่ะ อืมเอาไปกันให้ให้กันให้หมดเลยให้อันนี้ให้หมดเลยไป
ไหมไม่กลัวไหมไม่กลัวนะ
พี่เน่เอาเอาผักให้พี่กวางให้หมดเลย เอาวางเลย ถังขยะก็อยู่นี่ปากก็ไม่ทิ้ง เฮ้ย
อุ้ย
นั่นขยับไปสิลูก พี่เน่ก็จะกลัวอะไรเนี่ยพี่เน่น่ะ เออ เออไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวลูก โอ้ยมันกินอร่อยจังเลยพี่เน่มันกินยับยับยับเลยเหรอ
ยำยำยำ
เออยับยับเลยเหรอ
ตัวนี้บ้างสิลูกตัวนั้นอิ่มแล้วฮะตัวนี้บ้างสิ
ครับต้องให้หลายๆตัวลูก ป้าป้าออกมาจากถุงให้ลูกแล้วมันเอาออกมาไม่ได้เลยนะ ใช
กินของตัวนั้นได้ไง
่ นี่ถังขยะเดี๋ยวเอาไปทิ้งทีเดียวเอาพี่เน่ไป
อย่าเหยียบเพื่อน เก่งจังเลยนะตัวเนี้ยอะ
อ่ะ
หนูอยากกินไหมหนูอยากกินไหม
กินไหม
รอมากเลยพี่เน่
อยากกินไหม อ่ะ
เธอก็ยืนมองกันเนาะเธอก็ไม่มาเนาะ
ไม่ยอมเดินมากิน
รับแขกเลยนะ
เออ อ่ะพี่เน่เรียกอะฮับเรียกน้องมากินเฮ้ยฮับระวังมือฮับต้องปล่อยครับลูก ฮับต้องปล่อยเลยลูก เอ้ย เอาถึงไหมเอ้ยพี่เน่โยนเลยเหรอ หมดแล้วค่ะเอาไปทิ้งถังขยะพี่เน่ อ่ะไปป้าไปทิ้งถังขยะไปอ่ะหมดแล้วพี่เน่หมดแล้วพี่เน่
ตรงนี้โคตรเหม็น
มันเหม็นเหรอเหม็นฉี่มัน
ไม่เหม็น
อ่าโอเค ไปกันต่อ
อาปากเข้าไป
อาป้าอาลูกบอกว่าขอให้อาป้าไปอุ้มเป็นเพื่อน ไปอุ้มเป็นเพื่อนอ่ะอาป้าอาป้า
อุ้มตัวไหน
พี่เน่ อาป้าทำท่าไปจับให้ลูกจับก่อนป้าจับก่อนเดี๋ยวลูกจะจับตาม
อันน้องเน่เน่เน่นั่งที่เก้าอี้ค่ะลูกแล้วเดี๋ยวน้องเขาจะนั่ง นั่งตักนี่เลย
ให้อาปาจับก่อน
นั่ง
อาป้าจับก่อน
อ่ะ
หนูหนูอยากนั่งกับอาปา
อ่ะนั่งตักป๊าป๊าอีกทีนึงอ่ะ
โอเค
เอามานั่งตักปลาอีกที
นี่ไงนี่ไงน้องเกาะแล้วน้องเกาะแล้ว
มามานั่งตักปลา
ตัวนั้นอยากมีส่วนร่วม
มานั่งตักปลามา
หนูอยากให้ป๊า
จับจับจับได้ใช่ไหมจับได้เขาเกาะอย่างเดียวก็ไม่ต้อง
นี่
นี่ไงไม่เห็นเป็นไรเลย
นี่ไง
นี่
ครับจับไหมลูก
ห้ามไป
จับ
จับอ่ะจับจับ
จับห้ามจับ
จับไหมครับจับไหม
นี
เฮ้
่
ยร่วมกันได้หมดเลย
ครับจับไหมลูก น่ารักจังเลยชื่ออะไรครับตัวนี้ ชื่อทาโร่ครับ ทาโร่ลูก
ทาโร่เอาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปที่ไอ้ไลออนปาร์ค
ทาโร่ ลิงลิงกระรอกใช่ไหมครับ
เลยนี
เห็นไหมแม่แม่
่นะนั่งตรงกลางเลย
พี่เน่อุ้มเองไหมอุ้มเองไหม
อุ้มเองไหม
ใส่รูป
ทำไมอ่ะ
ให้อาปาอุ้ม
อืม
ให้หนูลูก
นี่นั่งตรงกลาง
หนูลูก
อยากลูกมันนุ่มๆ
อาหันมาหามาม่าหน่อย
แล้ว
พอหรือยัง พอหรือยัง
ไม่เข้ากล้องเลยอะไปแอบทำไมตรงนู้นนะอุ้มได้
อุ้มไม่ได้ครับ
อืม
เอาไว้นะให้เดี๋ยวให้น้าหนาอุ้มตัวนี้มั้งลูก
อ่ะ
อ่า
อ่ะ
เย้ นี่ไง
เอาฮับฮับจับดูฮับจับดู
อืมจ้า
ว้าวทำไมฮับเก่งจังเลยไม่กลัวเลยอ่ะ
ครับชอบ
เอ้ยนี่เขาพี่นี่เขาไปทักเพื่อนเขา
รัก
เพื่อนเขาชื่ออะไร
สวัสดี
ถามสิเพื่อนชื่ออะไร เฮ้ยทำไมเขายืนอย่างนั้นนะยืนเหมือนพี่เน่เลย
สวัสดี
เฮ้ย เอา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 
นี่ลงมา
เอ้ย
สวัสดี สวัสดี
อืม ตังมาดูอะไรเนี่ย อะไรอ่ะลูก หามาดูมันตัวอะไรลูก ตัวอะไรครับ
ตัวตัวอะไรคะ
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรครับหมูน้อยเหรอฮิปโปเหรอหรือไง
หนูน้อยหนูอะไรไม่รู้อ่ะ
อ่านดิมันมีชื่อไหม
หนูอะไร หนูกะเพราเหรอ
หนูหนูฮิปโป
หนูกะเพรา
หนูฮิปโป
มันเหมือนฮิปโปเลยอ่ะ
ดูนะ
จริงหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยทำไมท้องมันใหญ่มันท้องแน่เลยหนาวดูตัวนั้นท้องใหญ่มาก
พอแล้วหรือมันมันใหญ่เท่านี้แหละ
มันเป็นมันแค่แค่นี้แหละ เอออ่ะไปไปไปดูอันนู้นดิไปหาไปต่อไปต่อ อันนี้ไม่มีอะไร มี
กระต่ายมันน่าจะเอง
นู่นกระต่าย มันแอบพี่เน่พี่เน่เดี๋ยวตกพี่เน่พอ
มันหลบนี่
อ่ะไปหาไปต่อ
ยี่สิบ
หาหาเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก ไปทางนู้นไป
เขายืนสองขาได้ตัวเนี้ยเขาชอบยืนอย่างเงี้ย
เออเขายืนสองขาได้
ทำไม
ตัวอะไรลูก
ใช่ไหม อ่ะ
เราอุ้มอ่ะ
ใช่ปะ
ลองตก
อ่ะฮะไปก่อน
อุ้ยตัวอะไรอ้วนๆอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้ด็อก
Prairie dog เนี่ยสัตว์แปลกๆ
อืม เขาก็เอามาได้เนาะ
นี่
ตัวอะไรอ่ะอาจารย์ไม่เห็นเลย
อ้าวเดี๋ยวเราไปกิน
แล้วพักเย็นๆก่อน
กับ กินเค้กกันเราไปกินเค้กกัน อ้าวครับ
เดี๋ยวเข้าก่อน
ไหนแล้วมันมีเค้กให้ฉันกินได้ไหม เอา มานั่งโต๊ะนี้
ที่เดียวพอที่เหลือไม่ได้
ที่นี่ไม่มีไอศครีมเอาไหม
เอาไอติมไหมป้าสั่งให้มา
อ่าโอเค
ป้าสั่งไอติมให้แล้ว
หนูอาจจะกระแล
ชอบครับชอบไหมลูกที่นี่ ชอบไหมสัตว์เยอะไหม นี่ไอติมไอติมนู่น
นี่ไง อุ้ยแพง
ไอติมเดี๋ยวป้าป้าถามน้องให้นะ
มีแต่วานิลาอย่างเดียวเนี่ย
นี่ไงไอติม อืม
อ๋อฮับกินในเค้กกับแม่ค่ะลูก
พี่เน่ส่องน้องเหรอ เห็นฮับไหม เห็นฮับไหม
ไม่กระป๋องนะ
เห็นฮับไหม พี่เน่
หนูหนูอยากให้อาหารอีกไหมป้าเดี๋ยวไปซื้อให้ใหม่เอาไหม
พอแล้ว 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 พอแล้วป๊าป๊าพอแล้ว
เดี๋ยวไป
โอเคไหม
เนี่ยพี่แนทหนูจะบอกนะถ้าพี่แนทไปไอ้นั่นน่ะ
สีอยุธยา
ชอบเลยเหรอ ชอบช้างเหรอ โอ้ ชอบฮับจะนั่งช้างเหรอ
ได้
แล้วป้าแล้วป้านั่งได้ไหมอ่ะ
ได้
จริงอ่ะ ช้างเจ็บหลังหักไหมป้าตัวใหญ่
ค่ะแม่
เฮ้ย
แม่แม่แม่ลอยดังไหม
โอเค
แม่แม่
อ่ะฮับจิ้มอันนี้สิพี่จิ้มอันนั้น
เค้กก้อนเดียว
มันอร่อยตรงนี้แหละ
มันอร่อยตอนแย่งกัน มันอร่อยตอนแย่งกัน
อ่ะชน ชนติ้ง
อ้ำอืม มันอร่อยตอนแย่งกันนะเนาะ
แล้วลูกแป๊บหนึ่งนะครับ
เออ มันอร่อยตอนแย่งกัน
พักก่อนนะลูก
อ่า จบที่วันนี้แล้วพี่เน่ฝากหน่อยค่ะลูก ฝากหน่อยสิคะ
อยากกดไลค์ด้วย
อ่าพี่เน่
มี
ฝากพร้อมน้อง
ยังมีวะ
อันหนึ่ง
อ่าแป๊บนึงอ่ะน้องกินอยู่อ่ะพี่เน่อ่ะฝาก
กินก่อน
ปากกดดักกดดักกดดักให้นะแม่ด้วยนะคะ
โอเค
พูดเหมือนพี่เน่ได้ไหมคะฝากฝากอะไรนะฝากกดไลค์อ่ะพูดสิ
จบแล้ว ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์กดแชร์
กดแชร์กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
แชร์ ให้เนเน่ด้วยนะคะ